คือเฟื่องฟูมากๆแต่ว่าก็ไม่ได้เฟื่องฟูสุดๆแต่ว่าเฟื่องฟูคนเล่นกันเยอะต่อมา กรุงอะไรต่อ ถูกต้องใครตอบเมื่อกี้ให้เบียร์และทอย
กรุงธนบุรี
กรุงธนบุรีนามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินยิ่งใหญ่ก้องไกลเรื่อยมา กรุงธนบุรี ไม่มี อะไร การ เปลี่ยนแปลง หรือ พัฒนา เพราะว่าอยู่ในช่วง สงครามโลกครั้งที่สอง มันกำลังจะหมด กำลังเกิดสงครามมีการสร้างกำแพงเมืองกั้นข้าศึกเข้าเมือง ไม่มีใครมีอารมณ์ตอนนี้ กำลังจะปาตะเปียนปุ้มระเบิดปั้ม ปลาตะปุ้ม ยุคนี้จบการพัฒนาไม่มีเลยครับหยุดอยู่แค่นี้ ต่อมาเห็นไหมถ้าคุณเล่าแบบนี้มันจะสนุกและมันจะเห็นภาพมากกว่าต่อมาคุณอะไร
หัวเราะ
อะไรหัวเราะปลาตะพุ่มเหรอ ปลาตะพุ่ม เยี่ยวแตกกันบ้างกูว่างานนี้ เดี๋ยวถ้าคุณไม่มาสอนแล้วพวกเองจะคิดถึง ต่อมากลุ่ม ถึงปัจจุบันกลุ่มอะไร กรุงรัตน โก สินทร์ ปลาตะพุ่มหัวเราะอะไรวะ ได้เกิดอะไรการก่อตั้งรัชกาลขึ้นครับ รัชกาลอะไร รัชกาลที่ 1 ถึง 6สมัยก่อนเป็นกษัตริย์หัวเมืองโอเคไหมแล้วทีเนี้ยพอหัวเมืองมาก็ ขอ สมมติว่าอันนี้เมืองหนึ่ง อันนี้เป็นกษัตริย์เมืองหนึ่งแล้วไปขอ ธิดาเมืองหนึ่ง แล้วก็มาผสมกันกลายเป็น ไม่ใช่คุณพูดเล่นกลายเป็นเขาเรียกว่า หัวเมืองชั้นกลางประมาณนั้นอ่ะแล้วก็เกิดณปัจจุบันอ่ะ ใช่คือสมัยก่อนอ่ะมันยังไม่มีกษัตริย์อย่างแท้จริงไง ตรงเนี้ยโซนเนี้ย ก็ชื่อว่ากษัตริย์อะไรคุมอยู่แล้วก็ไป เดินทางไปเจอกับ หัวเมืองอีกเมืองหนึ่งแล้วก็เกิดการแต่งงานกันแล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็มีดินแดนอะไรอ่ะ เพราะมันไม่ได้เกิดกษัตริย์ขึ้นมาเลยนะครับมันเกิดแบบนี้ขึ้นมา อาตาปุม <laughs>